เติมเต็มเรตติ้งกรงน้ำผึ้ง EP 16 ทางมาถึงตอนก่อนจบแล้วล่ะค่ะกับละครหลังข่าวของทางช่อง 7 HD ค่ะ ละครกรงน้ำผึ้ง รักที่เติมเต็มพาเรตติ้งกรงน้ำผึ้งขยับขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะเป็นการอัพข่าวจากทางต้นสังกัดค่ะ ลงภาพเรตติ้งละคร ข้อความไปว่ารักที่เติมเต็มกรงน้ำผึ้ง EP 16 4.1 มงลงจันทร์หน้า 20:30 น.เสนอตอนจบห้ามพลาด ช่อง 7 HD กด 35 ย้อนหลังทางบักกะบูทีวี ว้าวปรบมือรัวๆกับเรตติ้งตอนก่อนจบของละครกรงน้ำผึ้งกันเลยค่ะ ขยับมาที่ 4.1 กันแล้วค่ะ ลุ้นตอนจบในวันจันทร์หน้านะคะ ตามให้กำลังใจนักแสดงทุกท่านได้ทางหน้าจอ 7 HD ค่ะ กับละครกรงน้ำผึ้งตอนจบค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ